คุณป้ามณีสุภเชษพันธ์ครับสวัสดีครับป้ามณีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เพียวเพียวเกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว
รู้จักกับผลิตภัณฑ์เพียวมาได้ยังไง
อ๋อ ดูที่โฆษณาค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเพื่อนข้างบ้านแนะนำ แล้วก็มาดูโฆษณา
ใช้มานานหรือยังครับป้ามณี
ประมาณตั้งแต่เริ่มแรกเลยอะค่ะ เคมีคือยาฆ่าหญ้าเราไม่ได้ใช้เลย เราจะใช้ตัดหญ้าตลอด
ครับ อืมอ่ายาฆ่าหญ้าก็ตัดไปแล้วมันมันไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ในนี้นะคะ ค่ะไม่ไม่ ๆ ๆ
ปุ๋ย
ปุ๋ย
ให้เป็นปุ๋ยอะไรชนิดไหนบ้างฮะ
ปุ๋ยเขาจะแนะนำ ตอนแรกจะให้นำใช้ขี้ไก่แกลบขี้ไก่พวกขี้ไก่
ครับ อืม
แต่เราไม่สามารถ เพราะ เรา ไม่มี
ถ้าขี้ไก่เยอะขนาดที่เอามาใช้ในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยคงไม่พอไม่ไม่รู้หามาจากไหน
เราก็เปลี่ยนเป็นว่าใช้ปุ๋ยเคมีบ้าง ชีวภาพบ้าง ปน ๆ กันไปอะค่ะ
ใช้สูตรอะไรครับ
คะ
เคมีใช้สูตรอะไรฮะ
เคมีก็ใช้แบบเร่งพวก สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ พวกเนี้ยค่ะ
อ๋อเป็นยูเรีย
ค่ะ
นะ แล้วก็ส่วนชีวภาพนะใช้ปุ๋ยอะไร
ชีวภาพก็เป็นสกัดมาจากมูลสัตว์อะล่ะค่ะ
อ๋อ อ่าก็ใช้
อะไรที่เราอ่านไปซื้อตามท้องตลาดว่าเราอ่านเจอว่ามันเป็นหนักอะไร เป็นผสมอะไรมา แล้วเรามองว่ามันดีเราก็เอามา มาใส่
อ่าก็ต้องใส่ก็ต้องใส่ไปนะก็ต้องดูแลไปส่วนอื่นๆล่ะครับอย่างในช่วงระยะการปลูกเนี่ยถ้าไม่ใช้เพียวเนี่ยต้องใช้ฮอร์โมนแบบไหนชนิดไหนที่ช่วยได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ ได้ มีก็
ต้องต้องมีไหม
ก็มีค่ะ แต่ว่า
ป้ามณีใช้
แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ เพราะว่าใช้เพียวแล้วมันก็ครอบคลุมได้หมดเลยอะค่ะ
แต่พอใช้เพียวแล้วเห็นผลอะไรบ้าง
เห็นผลคือมัน มันจะลูกมันจะผิวมันจะสวย มันจะใส
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ตั้งแต่ที่เห็น เห็นมาตอนแรกไม่ได้ ไม่ได้เข้าใจว่าจะเอามาใช้กับกล้วย คือเคยใช้กับหน่อไม้ฝรั่ง พอหน่อไม้ฝรั่งเรา มีปัญหาว่าหน่อมัน มันจะพอหลาย ๆ วันน่ะ มันหน่อมันจะไม่ยาว พอใช้เพียว พอฉีดเย็นน่ะ พอเช้ามันจะยาว
อืม
แล้วมันจะนิ่ม
ครับ
ค่ะ
คือเราเห็นจากหน่อไม้ฝรั่งเนี่ย
เห็นเลยพอมันจะเห็นเลย ก็เลยหือ
แหมใช้กับกล้วยมันต้อง
มันก็คงจะได้กับกล้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ป้าก็เลย
ป้ามณีฮะใช้เพียวไประยะแรกที่ตะกี้บอกนะช่วงต้นประมาณประมาณกล้วยอายุเท่าไหร่นะ
ค่ะ สิบห้า วัน
และทุกๆกี่วันนะ
ตอนแรก ครึ่งเดือนค่ะ
สิบห้าวันทีหนึ่งสิบห้าวันที
ค่ะสิบห้าวันทีหนึ่ง
จนถึงระยะนี้เหรอ
พอถึงระยะนี้จะฉีดห่างขึ้นไปแล้วค่ะ ประมาณ หนึ่ง เดือน
เห็นผลยังไงบ้าง
อ๋อ เห็นผล ผิวก็จะดูสวยลูกจะเต่ง
ครับ
จะตึงยาว มันจะเหมือนมันจะให้ยาวขึ้นกว่าเดิม เพราะเคยมีคนมาที่ ที่เอาของมาส่งให้นะคะก็มาดู
ครับ
เขาก็บอกว่าสวยเลย ลูกมันยาว ยาวกว่า
อืม
ยาวกว่าที่เขาเห็นน่ะ เขาบอกเออ ทำครั้งแรกก็ยังได้สวยขนาดนี้
ถ้ามันเกินเขารับไหมป้ามณี
โอ้ เขาต้องการค่ะ ใหญ่สวยต้องการไม่ให้เล็กอ้ย่างเดียว
โอ ย ใหญ่สวยประกวดนางงามได้นะฮะส่งไปได้เลยนะเพราะ
ค่ะ สูงยาวสวยขาว
โอ้สุดยอดเนี่ยนะได้เห็นโฆษณาในทีวีป้ามณีเชื่อไหมว่าเพียวมันจะใช้ได้ดีเหมือนในโฆษณา
<chuckles> ตอนแรกเลยคือ คนข้างบ้านก่อน เขาเคยใช้
ครับ
เขาก็เลยก็เขาบอกว่าดีดีก็เลยไปลองลองไป เขาให้ยืมเขาให้ ให้มาขวดหนึ่งคือซื้อต่อเขามาขวดหนึ่ง ก็มาฉีด โอ้ก็ดีจริง ๆ ก็เลยสั่งเลยค่ะคือตอนแรกไม่ได้สั่งเลยทีเดียวจากทีวี
อ๋อ ครับ
คือเพื่อนข้างๆบ้านเอามาดูก่อน
อืม
พอใช้เย็นเราจะชอบฉีดช่วงเย็นใช่ไหมคะ
ครับ
พอเช้ามาหน่อไม้ฝรั่งของเราก็จะนิ่ม จะอวบจะนิ่มจะไม่มีใยมาก
อืม
จะตัดจะตัดง่ายอะหักดังเปาะแปะเปาะแปะเลย
เพียงข้ามคืน
ค่ะ ก็ถึง
<chuckles>
ติดอกติดใจใช้มาตลอด <chuckles>
โอ้ คุ้มค่ากับเงินที่ป้ามณีจ่ายไปไหม
คุ้มค่ะ คุ้มคุ้ม คุ้มค่า พอพอเราทำอะไรออกมาแล้ว พอเห็นผลผลิตมันดีเราก็ชื่นใจ
ครับ
มันก็คุ้มอะค่ะ
อืม แล้วคิดว่าการการทำเกษตรแบบอินทรีย์เนี่ยมันมันดียังไงฮะ
มันก็ดีมันปลอดภัยกับเราด้วยอะไรด้วยสิ่งแวดล้อมก็ดีไปหมดนะคะ
ครับ
ถ้าเราใช้พวกเคมีใช้อะไรมันก็ไม่ปลอดภัยอะค่ะ
อืมเพราะว่าดูสิตัวเองทำอยู่เนี่ยนะก็อยู่ภายใต้ร่มเงาของต้นไม้เหมือนกันถ้าใช้เคมีไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็ต้องฉีดพ่นให้ทั้งต้นนะ
จะมันมีสารตกค้างอะไรเราก็
ใช่ไหม และนี่ทำกันทั้งหมดกี่ไร่นะป้ามณี
ในเนี้ยสี่ไร่ค่ะ
แล้วก็ป้ามณีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเพียวเนี่ยช่วยป้ามณีมาได้หลายปีแล้วในการเพาะปลูกทำให้พืชผลเนี่ยสวยงามแบบนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช้เพียวจริงๆฝีมือของป้ามณีในการเพาะปลูกในการปลูกพืชเนี่ยมันคงจะทำให้ประสบความสำเร็จได้แบบนี้เหมือนกันน่ะถ้าไม่มีเพียวสักตัวหนึ่งป้ามณีทำได้แบบนี้ไหม
อื้อฮือ ทำได้แต่มันอาจจะมันคงจะไม่ได้แบบขนาดนี้แหละค่ะ มันก็คงทำได้แต่มันคงจะไม่ได้ถึงขนาดนี้ นี่เพียวมันช่วยให้ได้ถึงขนาดนี้ได้มากเลยแหละค่ะ
ต้องมีตัวช่วย
ค่ะ ต้องมีตัวช่วย
ฝีมืออย่างเดียวเนี่ยไม่ช่วยนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
ประสบความสำเร็จไหมอย่างนี้
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะถือว่าพอใจค่ะ
พอใจไหม อืม
ก
แล้วก็ถ้าพูดถึงเพียวเนี่ย
็
ประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์เพียว
ประทับใจ คือพอใช้แล้วมันมันทันใจอะค่ะ มันเห็นผล ใช้ใช้เย็นเช้าก็เห็นผลเลยอะค่ะ
ครับอืม
ป้าก็เลยประทับใจใช้มาตลอด
โอ้แปลว่าใช้นี่ไม่เคยหยุดเลยใช้มาตลอดเลยไม่เคยเลิกใช้เพียวเลย
ไม่เคยหยุดเลยที่ยังทำค่ะ
ใช้แล้วเห็นผลยังไงบ้างครับ
เห็นผลผลผลิตของป้าก็นี่แหละค่ะ ลูกสวย ลูกใส ลูกเต่ง ลูกยาว
ครับ
ค่ะ
อืม
ใหญ่เริ่มมองผิดตาค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆเกษตรกรนะคะ มาช่วยมาดู มาดูที่ไร่นี่ก็ได้ค่ะ ใช้เพียวดียังไง จะบอกว่าดีมากๆ เคยพี่น้องเคยใช้มาหลายอย่าง แต่ลองอยากให้ลองค่ะ อยากให้ลองดูว่าถ้าลองแล้วเราจะติดใจเหมือนกัน
ครับ
กับพี่พอใช้ได้ใช้แล้วก็ไม่เคยนึกถึงอย่างอื่นเลย
เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว ถูกถูกแล้วก็ดีดี เครือข่ายแล้วก็ไม่